ข้าวเหนียวเหลืองนะครับท่านผู้ชม ครับทุกคนนะครับ วันหยุดสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขไปเที่ยวให้สนุกสนานนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีนะครับ ตลอดไปนะครับ ครับทำเมนูข้าวเหลืองนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ที่เราหมักไปข้ามคืนนะครับ ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเทียมนะครับ เจียวให้กรอบเลยนะครับ เลยนะครับ หมักไว้ สิบนาทีนะครับท่านผู้ชม นำไปนึ่งอีกทีนึงนะครับ นึ่งหกสิบนาทีนะครับท่านผู้ชม นึ่งให้สุกเลยนะครับ ข้าวเหนียวเหลืองนะครับท่านผู้ชม แจ่วปลาดุกนะครับพี่น้องทำแบบว่านๆนะครับ คอหมูย่างนะครับท่านผู้ชม คอหมูย่างนะครับ ครับข้าวเหนียวเหลืองนะครับท่านผู้ชม เจียวนะครับเจียวปลาดุกนะครับ อร่อยครับ นุ่มกว่าข้าวเหนียวครับทานเปล่าๆยังอร่อยเลยครับ ดีตัวไม่ติดมือนะครับท่านผู้ชม อร่อยจริงครับอร่อยครับเข้ากันเลยนะครับ แจ่วปลาดุกนะครับแบบบ้านๆเรานะครับใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนึง แซ่บ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ